สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมแล้วนะครับในช่อง Naraichong Channel Naraichong Channel นะครับ วันนี้อาจจะเสียงไม่ค่อยชัดนะครับ เพราะว่าผมหาไมค์ไม่เจอ ถ้าใครฟังบนรถ หรือว่าฟังในโทรศัพท์ ก็เสียงขึ้นให้มันสุดๆนะครับ ถ้างั้นมันจะไม่ได้ยินเสียง เพราะว่าไม่ได้ติดไมค์นะครับ อันนี้เป็นไมค์จากโทรศัพท์นะครับ อาจจะเสียงไม่ค่อยดี วันนี้ผมจะมาพูดให้ฟังว่าสำหรับคนที่อยากเริ่มต้นทำอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเราควรจะเริ่มต้นยังไง เพราะว่ามีน้องๆหลายคนนะครับทักผมมาว่าผมอยากเริ่มต้นจังเลย ผมอยากเริ่มทำผมควรจะเริ่มตรงไหนก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยครับ สำหรับการเริ่มต้นนะครับ ถ้าเป็นธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ เราก็ไม่จำเป็นต้องไปเก็บเงินมากมายอะไรนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีเงินล้านเงินสิบล้านเงินร้อยล้านก่อนถึงจะเริ่มทำได้นะครับ เรามีเพียงแค่ statement ก็เพียงพอแล้วนะครับ อย่างเช่นตอนนี้น้องๆทำงานประจำอยู่นะครับ เป็นพนักงานบริษัท เป็นข้าราชการ ก็สามารถเอาสลิปเงินเดือน statement ตรงนี้นะครับ ไปกู้เพื่อมาลงทุนได้นะครับ การลงทุนเราก็สามารถลงทุนได้ทั้งแบบบ้านเช่า แบบสร้างขายหรือแบบว่าซื้อมาเก็งกำไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ดินเป็นบ้านเป็นอะไรก็ตามนะครับ สามารถลงทุนได้หมดเลย เพราะว่าอสังหาริมทรัพย์เนี่ยสามารถใช้เงินคนอื่นได้นะครับ ใช้พลังเลเวอเรจได้นะครับ กู้เงินมาสร้างได้นะครับ กู้เงินมาทำได้ เราจึงไม่จำเป็นต้องมีเงินก้อนมีเงินถังนะครับ ยิ่งถ้าเราเจอทรัพย์ที่ราคาต่ำๆหมายความว่าช่วงนี้เจ้าของบ้านเขาวิกฤตของชีวิตเขามากเลย ปกติเขาขายล้านหนึ่งแต่ทีนี้เขาวิกฤตมากเขาร้อนเงินมากนะครับ เขาขายแค่ห้าแสนอย่างเงี้ย เราก็รีบไปซื้อเลยนะครับ ธนาคารมาประเมินให้ล้านหนึ่งแต่เราไปจ่ายเขาแค่ห้าแสนบาท เราก็ไม่ต้องควักเงินตัวเองเลยนะครับ เงินเก็บเราแทบจะไม่ต้องใช้เลย อาจจะต้องสำรองจ่าย เพราะว่ามีค่าประเมินจากแบงค์นะครับ มีค่าโอน ค่าจดจำนองพวกนี้นะครับ ที่ต้องใช้เงินบ้างนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ใช้เงินเลยนะ ก็ต้องใช้เงินหน่อยนะครับ ก็ต้องมีสัก สามสี่ หมื่นนะครับ เพื่อเป็นการเริ่มต้นนะครับ ถึงจะกู้ได้เยอะขนาดไหนคุณก็ต้องสำรองจ่ายในส่วนนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าบอกว่ายังไม่มีงานล่ะ ยังเป็นนักศึกษาอยู่ ยังไม่ได้ทำงานเลย แต่ผมเนี่ยอยากเริ่มต้นทำนะครับสำหรับน้องๆที่ยังไม่มีสลิปเงินเดือนไม่มี statement นะครับ ก็แนะนำว่าช่วงนี้ก็หาความรู้ไปก่อนนะครับ อาจจะเริ่มจากการอ่านหนังสือนะครับ หนังสือดีๆใน ซี เอ็ด Book ในร้านหนังสือชั้นนำผมก็เจอเยอะนะครับ ส่วนตัวผมผมก็ซื้อมาอ่านตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของท่านไหนที่เขียนมานะครับ ใหม่เก่าผมอ่านหมดนะครับ ช่วงนี้ก็ออกมาใหม่ สองสาม เล่มนะครับ ผมก็ซื้อมาอ่านทั้งหมดนะครับ เพราะว่าหลายคนก็หลายแนวคิดหลายรูปแบบการลงทุนนะครับ ผมก็อยากทราบว่าความคิดของท่านนู้นท่านนี้เป็นยังไงนะครับ ผมก็เลยซื้อมาอ่านเพื่อพัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะครับ หนังสือก็เล่มละ สองร้อยถึงสามร้อย บาท ก็ไม่ได้แพงจนเกินไปนะครับ ก็อาจจะเก็บค่าขนมวันละ ยี่สิบถึงสามสิบ บาท ไม่เกินเดือนหนึ่งก็น่าจะเก็บเงินซื้อหนังสือได้แล้วนะครับ ผมคิดว่าการลงทุน ในความรู้เนี่ยสำคัญที่สุดนะครับ ถ้ามีเงินหน่อยก็อาจจะไปลงคอร์สเรียนได้นะครับ อ่านหนังสือลงคอร์สเรียนหรือดูตาม YouTube พวกนี้ได้หมดเลยนะครับ แล้วถ้าบอกว่าดู YouTube ทุกช่องแล้ว อ่านหนังสือทุกเล่มที่มีแล้ว ผมควรจะเริ่มยังไง ถ้าคิดว่าอยากเริ่มจริงๆนะ แล้วยังไม่มีเงินทุนไม่มี statement ก็แนะนำว่าเป็นนายหน้าอสังหาก็ได้นะครับ อย่างเช่นนายหน้าเนี่ยจะได้ สามเปอร์เซ็นต์ ของราคาซื้อขายนะครับ อย่างเช่นผมขายบ้านหนึ่งล้านบาท ผมขี้เกียจขาย ผมไม่มีเวลานะครับ ผมก็บอกว่าเฮ้ยน้อง มาขายให้หน่อย ขายได้พี่ให้ สามเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ ของเงินหนึ่งล้านบาทก็คือ สามหมื่น ใช่ไหมครับ ถ้าคุณขายได้คุณก็ไปเลย สามหมื่น บาท แล้วถ้าบ้านนั้นมูลค่า สิบ ล้านล่ะ คุณได้เท่าไหร่ คุณได้ สามแสน นะครับ แล้วก็จะมีนายหน้าสำหรับผู้เช่าด้วย อย่างเช่นผมทำบ้านเช่านะครับ ก็จะมีนายหน้ายื่นมือนะครับ ว่าเอ้ยให้ผมหาคนเช่าให้ไหม ผมเซ็นสัญญาให้หนึ่งปีนะ ค่าธรรมเนียมเนี่ยผมคิดแค่หนึ่งเดือน อย่างเช่นผมปล่อยเช่าเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทใช่ไหม เซ็นสัญญาหนึ่งปีก็คือผมจะได้เงินจากผู้เช่าทั้งหมดแสนสอง แต่เขาเช่าแต่เขาทยอยจ่ายเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทนะ ส่วนนายหน้าก็จะได้ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ต่อสัญญาหนึ่งปี ถ้าเกิดว่าผู้เช่าคนนี้ออกไปนะครับ มีผู้เช่ารายใหม่เข้ามา แต่เราขี้เกียจหาอีก เราก็บอกนายหน้าอีกว่าอ่าหาผู้เช่าให้ผมหน่อยครับ ผู้เช่าคนเก่าออกแล้ว เขาก็จะหามาอีก แล้วก็เซ็นสัญญาให้เราหนึ่งปี หนึ่งปีเนี่ยผู้เช่าก็จะมีทั้งวางเงินมัดจำนะครับ ค่าน้ำค่าไฟเขาก็จะมัดจำอะไรให้หมดเลยนะครับ แล้วก็จ่ายล่วงหน้าหนึ่งเดือน นายหน้าเขาก็จะดำเนินการให้หมดนะครับ เราแค่รอรับตังค์อย่างเดียวนายหน้าก็เซ็นสัญญาให้หมดเลยนะครับ แล้วเขาก็รับค่าธรรมเนียมไป หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ถ้าบ้านเช่าของคุณปล่อย สามพัน บาท นายหน้าก็จะได้รับ สามพัน บาทนะครับ เห็นไหมครับว่านายหน้ามีทั้งนายหน้าซื้อขายนะครับ นายหน้าปล่อยเช่าก็มีสำหรับผู้ที่ลงมือใหม่ๆนะครับ ผมแนะนำว่าเป็นนายหน้าปล่อยเช่าก็ได้ เพราะว่าทำง่ายนะครับ แล้วก็บ้านเช่าเนี่ยหาคนเช่าง่ายนะครับ ไม่ได้หายากเลย คนตลาดเช่านี่เยอะมากนะครับ อย่างผมทำบ้านขาย คนยังทักมานะครับ หาบ้านเช่ามีบ้านเช่าไหมอยากเช่าบ้าน คนก็ยังทักมาถามผมเลยนะครับ ครั้งนี้ขนาดผมทำขายนะครับ ผมเลยรู้สึกว่าตลาดบ้านเช่าเนี่ยทำค่อนข้างง่ายนะครับ อย่างหอพักผมเนี่ยขนาดไม่ได้ขึ้นป้ายนะครับ คนก็ยังโทรมาถามเรื่อยๆนะครับ ว่ามีห้องว่างไหมอยากเช่าต่ออยากมาอยู่ต่อ ถ้ามีคนออกแล้วแจ้งหน่อยนะครับ อะไรเดี๋ยวผมไปอยู่ตรงนั้นตรงนี้รอ เห็นไหมครับ ผมรู้สึกว่าการเช่าบ้านเนี่ย การปล่อยเช่าเนี่ยทำง่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอพาร์ตเมนต์บ้านเช่า โรงแรมพูลวิลล่าอะไรแบบนี้เป็นนายหน้าได้หมดเลยนะครับ อย่างเช่นผม search ว่าหาบ้านเช่าพูลวิลล่าเขาใหญ่อย่างเงี้ย จะมีแบบเยอะมากเลยนะครับ บ้านพูลวิลล่าเป็นนายหน้าอย่างเงี้ยเราก็ไปรวบรวมหลังนี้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  เวลาคนทักมาแล้วก็นำเสนอไปนะครับ สี่ซ่าห้าหลังชอบหลังไหนก็ค่อยมาว่ากันนะครับ อย่างเช่นหลังนี้นายหน้าท่านอื่นมีคนมาเอาแล้ว แล้วก็พาลูกค้าไปหลังนี้หลังนี้นะครับ ทางเลือกมันก็ค่อนข้างจะหลากหลายนะครับสำหรับคนอยากลงมือทำในอสังหานะครับ อย่างเช่นอาจารย์คนหนึ่งนะครับ ที่ผมเคยอ่านหนังสือของท่านนะครับ ก็คืออาจารย์เอกรินทร์นะครับ หนังสือเนี่ยนะครับ หนังสือเล่มนี้ ผมไปอ่านนะครับ แกก็จะใช้เวลาว่างนะครับ ผมไปอ่านนะครับ แกก็จะใช้เวลาว่างนะครับ ในการทำอสังหา โดยแกเริ่มต้นจากเป็นนายหน้านะครับ แกเป็นนายหน้าตอนอายุประมาณ สิบเก้า ปีนะครับ หาเงินได้เป็นล้านนะครับ ผมสร้างขายกว่าผมจะได้เงินล้านนะครับ ก็ยากลำบากนะครับ แต่แกเป็นนายหน้านะครับ แกก็ขายแป๊บเดียวนะครับ หนังสือแกก็น่าอ่านนะครับ สำหรับคนที่อยากเป็นนายหน้าผมแนะนำมากเลยนะครับ หนังสือเล่มนี้อ่านแล้วลงมือทำได้เลยนะครับ แทบจะไม่ต้องไปโรงเรียนคอร์สอีกเลยนะครับ เพราะแกอธิบายค่อนข้างเข้าใจนะครับ ตั้งแต่การหาที่ดินการหาลูกค้า การโพสต์ขายอะไรเงี้ย แกก็อธิบายได้ค่อนข้างดีนะครับ ซึ่งเป็นหนังสือที่ดีมากๆนะครับ แล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ อ่านแล้วได้แรงบันดาลใจมากๆเลยนะครับ ผมก็แนะนำสำหรับน้องๆที่อยากลงมือทำนะ เพราะว่าอาจารย์ท่านก็เริ่มต้นตั้งแต่อายุ สิบเก้า ปีนะครับ ก็เป็นนักศึกษานี่แหละ ก็ไปตระเวนหาที่นะครับ แล้วก็ไปนำเสนอนายทุน นายทุนก็มาสร้างทาวน์เฮาส์คอนโดตึกแถวก็ว่าไปนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับคนที่อยากลงมือทำในอสังหานะครับ แต่ยังไม่มี statement ยังไม่มีสลิปเงินเดือน ยังไม่มีเงินทุนนะครับ ก็เริ่มต้นจากนายหน้าได้นะครับ แต่การเป็นนายหน้าผมจะบอกเลยว่ามันค่อนข้างจะท้อเร็วมากนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอย่างเรามีสัก สองสามทรัพย์แล้ว แต่ไม่มีคนซื้อสักที ปล่อยไม่ได้สักที บางคนทำเป็นปีนะครับ ก็ยังไม่มีคนมาซื้อนะครับ ยังขายไม่ได้เลย ก็จะรู้สึกว่า เอ้ย ท้อแท้ กว่าจะได้เงินมาหมื่นสองหมื่น ทำไมมันลำบากจังเลย แต่คุณเชื่อไหมครับ ถ้ามันได้ขายสักอันแล้ว ทีเนี้ยมันจะไปยาวๆเลยนะครับ หรือว่าถ้าคุณเจอเหลี่ยมแล้วคุณจะอยู่อย่างนี้เลยนะครับ เพราะผมเห็นหลายคนคือขายดีมาก แต่เขาก็ไม่ได้ทำแตกต่างอะไรจากคนอื่น แต่ทำไมเขาขายดีขายดีนะครับ เราก็ลองศึกษาดูนะครับ ลองดูว่าเขาโพสต์ยังไง เขาใช้คำยังไงนะครับ อย่างเช่นเว็บนายหน้านะครับ ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ เข้าไป Facebook เลยนะครับ ซื้อขายที่จังหวัดนู้นจังหวัดนี้นะครับ ก็จะมีนายหน้ามาโพสต์ขายใช่ไหมครับ เราก็แอบไปส่องหน่อยว่าเขาใช้ภาษายังไง เขาโพสต์ยังไง เขาตั้งราคายังไง เขาบอกตำแหน่งยังไง แล้วเขาติดต่อประสานงานกับลูกค้ายังไงนะครับ เราก็ไปเรียนรู้วิธีการโพสต์การถ่ายรูปอะไรจากของเขานะครับ แล้วเราก็มาปรับใช้กับของเราเองนะครับ ซึ่งถามว่าเราไปลอกเลียนแบบไหม ก็ลอกเลียนแบบเลยครับ แต่ว่าเราเลียนแบบในสิ่งที่ดีนะครับ แล้วเรามาปรับใช้กับตัวเรา มันไม่ได้มีลิขสิทธิ์หรอกครับ ของพวกนี้ก็แค่เรียนรู้จากคนที่สำเร็จนะครับ เขาโพสต์อย่างนี้เขาขายได้ เราลองมาโพสต์คล้ายๆกับเขาดูซิ แค่เปลี่ยนคำอีกนิดหน่อยนะครับ แล้วเขาจะหาว่าเราไปลอกเขา อันนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ อย่างตอนแรกผมโพสต์ขายบ้านเนี่ย ผมจะตั้งกลุ่มเป้าหมายในการยิง ad โฆษณาใช่ไหม ผมก็ไปดูของเขาว่าเขาตั้งกันยังไง กลุ่มเป้าหมายเขาเป็นใคร เขาโพสต์ยังไง ทำไมเขาได้ขาย ผมก็มาโพสต์ตามของเขานะครับ บ้านเดี่ยวสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำพื้นที่กี่ตารางวา พื้นที่ใช้สอยกี่ตารางเมตร มีอะไรให้อะไรบ้างอย่างนี้นะครับ ผมก็ไปโพสต์ตามเขา ผมก็ไปดูเขาเนี่ยแหละครับ เพราะว่าไม่มีใครเก่งมั้งแต่เกิดนะครับ ทุกคนต้องเรียนรู้นะครับ ผมก็ไปลอกเลียนแบบคนที่สำเร็จใช่ไหมครับ ผมมาทำผมก็ได้ขายนะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย บางทีเรามีตัวอย่างที่ดีใกล้ๆตัวเรานะครับ เราก็ควรจะเรียนรู้จากเขานะครับ เห็นใครทำดีเราก็ดูนะครับ เห็นใครว่าเฮ้ยทำแบบนี้ไม่ได้ขายเราก็อย่าไปทำตามเขานะครับ อันนี้ผมพูดนอกเรื่องไปไกลเลยนะครับ เออสำหรับคนที่อยากลงมือในอสังหานะครับ ถ้าอยากลงทุนก็ต้องมีสลิปเงินเดือนมี statement นะครับ แล้วก็เงินเก็บพอประมาณนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ยังไม่มีทุนผมก็แนะนำว่าเริ่มต้นจากการเป็นนายหน้าก็ได้นะครับ เสียงไม่ชัดก็อย่าเพิ่งว่ากันนะครับ เดี๋ยวผมไม่ใส่เสียงเพลงนะครับ แล้วก็ไม่ใส่เอฟเฟกต์นะครับ จะได้ยินแต่เสียงผมเท่านั้นนะครับ อาจจะก้องๆหน่อยนะครับ เพราะว่าบ้านใหม่ยังไม่มีเฟอร์นิเจอร์อะไร พอมาถ่ายแล้วเสียงมันจะก้องๆนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ วันนี้เดี๋ยวมีภารกิจหยุดยาวสี่วันตามหาที่ดิน โอเค ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ